five Minute Podcast brought to you by
หยุดพักวางแผนเพื่อไปต่อกับ Mission to the Moon Retreat Planner สองพันยี่สิบสาม สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ที่ ไลน์ Official at Mission to the Moon สวัสดีครับ five minutes นะครับ คุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้บทความที่ชื่อว่า sixteen Little Life Hacks That Will Do More for Your Mental Health Than a Year with Any Therapist นะฮะ ก็คือบอกว่าเนี่ยนิสัยแล้วกันที่ทำให้คุณมีสุขภาพจิตที่ดีนะครับอ่าเนี่ย ข้อที่หนึ่งฮะ ทุกเช้าเนี่ยเขียน โอกาสและความท้าทายของชีวิตนะครับ เขาบอกว่าการเขียนเนี่ยจะช่วยทำให้ คุณเนี่ยตกผลึกวิธีการที่จะจัดการกับเรื่องพวกนี้ได้มากขึ้นนะครับ กระดาษกับปากกาหรือว่าดินสอกับปากกาเนี่ยเป็นเครื่องมือที่ยังคงมีประสิทธิภาพมากๆนะฮะไม่ว่ายุคสมัยจะเปลี่ยนไปแค่ไหนก็ตามนะครับ อันที่สองนะครับ เขาบอกว่าเวลาเรามี มีความมีอารมณ์โกรธอารมณ์โลภหลงอะไรแบบนี้ให้ให้พยายามตั้งข้อสงสัย กับอารมณ์พวกนั้นว่ามันเกิดขึ้นมาจากอะไรนะครับ แทนที่จะถูกอารมณ์นั้นแบบพาเราไปแบบสมมติโกรธก็คือหลุดไปเลยอะไรแบบนี้นะฮะลองตั้งข้อสงสัยดูเอ๊ะทำไมตอนนี้เราเราถึงโกรธกับเรื่องนี้จังอะไรแบบนี้บางทีเราจะรู้จักตัวเองมากขึ้นนะครับ หรือเราอาจจะรู้จักว่าเราควรจะหลีกเลี่ยงใครหรือว่าสถานการณ์แบบไหนมากขึ้นนะครับ ข้อที่สามคือเดินวันละอย่างน้อยสามสิบนาทีนะฮะอันนี้แถมไปนิดนึงด้วยว่าถ้าเดินข้างนอกได้ยิ่งดีนะครับข้อที่สี่นะครับให้มองปัญหาเนี่ยว่าเป็นความท้าทาย นะครับเราก็เราก็เป็นส่วนหนึ่งแล้วกันเป็นส่วนหนึ่งหมายถึงว่ามันจะต้องเป็นส่วนประกอบหนึ่งที่จะสร้างให้ว่าสิ่งที่คุณอยากได้ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามในนิยามความสำเร็จของชีวิตของคุณน่ะมันจะต้องมีปัญหาอยู่เสมอนะครับมองมันแบบนั้นนะฮะ เอ่อข้อที่ห้าครับหาวิธีการในการจบวัน ให้เหมือนกับมีมีปุ่มปิดอะว่าเออวันนี้มันทำได้ประมาณเนี้ยคือคือคนเราเนี่ยมันจะต้องนอนใช่ไหม เวลานอนไม่ควรจะกังวลอะไรเยอะแล้วนะฮะวิธีการคือต้องหานิสัยที่จะทำให้มีปุ่มปิด ว่าเออวันนี้มันมันมันทำได้แค่นี้แหละเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยสู้กันต่อนะครับข้อที่หกเขาบอกว่า คืออย่าอย่า อย่าพยายามให้ใครมาบอกว่าชีวิตของคุณต้อง ต้องต้องแก้นู่นแก้นี่อ่ะเออคือบางทีเนี่ยคุณไม่ได้มีปัญหาอะไรนะฮะแต่ว่าเหมือนกับเราฟังคนอื่นเยอะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันมีฉันมีปัญหาหรือเปล่านะครับ บางทีถ้าเกิดว่าเราไปฟังคนอื่นเยอะหรือไปตามสังคมมากๆเนี่ยมันทำให้เราเครียดนะครับ ข้อที่เจ็ดให้ยก น้ำหนักยกเวทอะนะฮะคือออกกำลังกายด้วย body weight มันจะช่วยให้ร่างกายเนี่ยนะมีความอดทนต่อเรียกว่าความไม่สะดวกสบายกายเนี่ยเยอะขึ้นนะครับเอ่อจริงๆการเล่นเวทเนี่ยมันมันช่วยหลายอย่างนะผมว่าคือคือการออกกำลังกายพวกวิ่งเนี่ยมันก็ก็ช่วยแบบประมาณหนึ่งนะครับมันก็จะช่วยเรื่องเรื่องแบบ เนี่ยแบบประเภทหนึ่งอะแต่ว่าการยกเวทเนี่ยมันมันช่วยในอีกรูปแบบมันทำให้เรา พูดง่ายๆคือสมมติอะออฟฟิศซินโดรมนะฮะผมว่าคนที่คนที่เล่น weight แบบแบบถูกต้องอะจะมีโอกาสเป็นออฟฟิศซินโดรมน้อยกว่าเพราะว่าท่านงท่านั่งมันจะถูก คือมันจะถูกฝึกมาอย่างนั้นนะครับ ข้อที่แปดคือให้อภัยตัวเองบ้างนะครับ ข้อที่เก้าให้รู้ว่าอะไรดึงพลังงานจากคุณนะครับบางคนไม่เหมือนกันนะฮะบางคนเนี่ยอาหารเป็นเยอะ หลังๆมานี้เราจะพบว่า เริ่มมีคนพูดประเด็นนี้เยอะมากขึ้นเรื่อยๆว่าสิ่งที่คุณกินเนี่ยมันส่งผลต่อพลังงานพลังงานในที่นี้คือ สมองความคิดของเราในแต่ละวัน นะครับซึ่งแต่ละคนเป็นไม่เหมือนกันผมเนี่ยถ้าเกิดกินไอ้พวกมันๆทอดๆเยอะๆเนี่ย จะคิดงานไม่ออก จะรู้สึกแบบเบลอๆนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย มื้อโดยเฉพาะมื้อกลางวันที่อยู่ที่ทำงานเนี่ยนะฮะผมจะพยายามกินอะไรให้มัน light ที่สุดนะ เอ่อหลังๆเนี่ยผมก็พยายามแบบเอาให้มันแบบให้มันจืดๆอะนะฮะอาหารแบบอาหารนกอะ <laughs> คือแบบ ถั่วๆอะไรแบบพวกนี้นะฮะช่วยช่วยเยอะช่วยเยอะ นะครับ ข้อที่สิบนะฮะระวังเรื่องของอินซูลิน spike อันนี้คืออาหารที่พวกขนมของหวานอะไรที่มันแบบกินปุ๊บมันจะแบบ ทำให้น้ำตาลคุณพุ่งขึ้นมาพวกนี้นี่มันจะทำให้แบบว่า เอ่อเกิดอารมณ์เหวี่ยงได้นะฮะอันนี้งานวิจัยพวกนี้มีเยอะก็คือหลีกเลี่ยงน้ำตาลที่เป็นน้ำตาลขัดขาวที่มันถูกเติมเข้าไปในเครื่องดื่มอะไรพวกนี้นะฮะพยายามหลีกเลี่ยงของพวกนั้นนะครับขนมที่ใส่น้ำตาลพวกนี้พยายามหลีกเลี่ยงนะฮะ คือถ้าถ้าอยากกินของหวานๆจริงๆนะ เอ่อผลไม้ดีที่สุดนะครับผลไม้นี่ก็ไม่ใช่ไม่อ้วนนะฮะแต่ว่ามันยังดีกว่าน้ำตาลที่มาจากที่เรียกว่า refined sugar หรือน้ำตาลฟอกขาวพวกนี้นะครับ ข้อที่สิบเอ็ดครับให้ พยายามเป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุดอันนี้สำคัญมากนะครับ ข้อที่สิบสองใช้เวลาห้านาทีในการเขียนสิ่งที่คุณขอบคุณในวันนี้นะครับอาจจะเป็นอยู่ในขั้นตอนในการเขียนไดอารี่ก็ได้นะฮะข้อที่สิบสามนะครับพยายามอย่าน้ำหนักเกินเออ อันเนี้ยคือมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของความหล่อความสวยหรืออะไรแบบนี้นะฮะแต่มันเกี่ยวกับ คุณภาพชีวิตของเราโดยรวมนะครับพยายามอย่าให้น้ำหนักเกินนะฮะข้อที่สิบสี่ถ้าเกิดคุณเป็นผู้ชายเนี่ยให้ลองดูระดับเทสโทสเตอโรนนะฮะเพราะว่าบางทีเนี่ยเราไม่รู้ว่าอารมณ์ที่มันเหวี่ยงเนี่ยมันเกิดจากระดับเทสโทสเตอโรนที่ต่ำเทสโทสเตอโรนเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของอารมณ์เรื่องของพลังงานแล้วก็เรื่องของสุขภาพจิตด้วยนะครับ ข้อที่สิบห้านะครับอย่านั่งเฉยอย่านั่งแหมะอยู่ที่เดิมอ่ะเกินสี่สิบห้านาทีอ่านะครับนอกจากคุณนอนเท่านั้นนะฮะคุณนอกจากคุณนอนเท่านั้นเนี่ยนะฮะ พยายามลุกขึ้นเดินบ่อยๆนะครับจริงๆเนี่ยใครที่ใส่พวกสมาร์ทวอทช์เนี่ยมันสามารถตั้งเตือนได้นะว่าแบบให้ให้ลุกขึ้นมาเดินหน่อยอย่างเงี้ยนะฮะหรือว่าจริงๆพวกจริงๆอุปกรณ์ smart ทั้งหลายมันเตือนได้หมดที่มันที่มันอยู่ติดกับตัวเราอะแหวนเนี่ยก็เหมือนกันนะเตือนได้นะครับ ข้อที่สิบหกครับฝึกหายใจอันนี้ใครที่แบบ อยู่ในสายทำสมาธิอะไรพวกนี้เนี่ยฝึกหายใจนะครับคนที่หายใจ เป็น ทุกคนบอกเฮ้ยทุกคนมันหายใจเป็นเหรอเฮ้ยไม่จริงผมมามาพบทีหลังว่าเฮ้ยการหายใจนี่ต้องฝึกมากเลยนะฮะคนที่หายใจเป็นเนี่ยเวลาตื่นเต้นเนี่ยนะครับ เขาจะสามารถทำให้ความตื่นเต้นหายไปได้จริง ผมตอนที่ขึ้นเวทีใหม่ๆเนี่ยอันนี้เป็นบทเรียนแรกๆเลยนะที่ที่คนที่สอนผมเขาเขาบอกเนี่ยว่าแบบเนี่ยคุณต้องฝึกหายใจนะแล้วมันจะช่วยให้คุณเนี่ย control ความตื่นเต้นบนเวทีได้นะครับอันนี้เป็นหนึ่งในสิ่งที่มีประโยชน์ที่สุดในชีวิตผมเลยก็ว่าได้นะครับแล้วมันมาใช้กับได้ทุกเรื่องเช่นสมมติว่าบางทีแบบคนขับรถปาดหน้าแล้วโมโหอย่างเงี้ยนะฮะการหายใจเนี่ยช่วยให้เราแบบ calm down ได้เร็วมากนะครับและช่วยเรื่องสุขภาพจิตด้วยนะฮะ ขอบคุณที่ติดตาม five minutes นะครับแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ
five Minute Podcast Presented by.
หยุดพักวางแผนเพื่อไปต่อกับ Mission to the Moon Retreat Planner สองพันยี่สิบสาม สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ที่ ไลน์ Official at Mission to the Moon